สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราได้อยู่กับช่อง kumparTV นะครับแต่วันนี้เราอยู่กับช่องกุมภาเกมเมอร์ ซึ่งเราได้เปิดช่องใหม่อย่าง อย่างอย่างยิ่งนะครับถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเป็นทางการก็ เอ่อ เป็นทางการต้องคลิปที่สองนะครับทุกคน คลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาหาเงินนะครับทุกคน แต่ลืมบอกนะครับทุกคนตอนนี้ อี พี ที่หนึ่งนะครับก็ถามว่าให้น้องทำไมไม่ อี พี ที่ ยี่สิบ สิบเก้าล่ะ ก็เพราะว่า อันนั้นไม่ใช่kumparTVมันไม่ใช่ช่องกุมภาเกมเมอร์ จริงๆแล้วชื่อช่องครับชื่อว่ากุมภาสิบสี่นะครับก็ เราก็เรียกชื่อแบบนี้แหละครับ ก็เรียกตามใจเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราขอเอ่ออะไรนะ อะไร เก็บผลไม้ก่อนนะครับเราเดี๋ยวเรามาเร่ง speed กันเลยดีกว่านะครับทุกคนเร่ง speed ไปด้วยคนไปด้วยเอ้ย เราเราจะเก็บผลไม้อย่างแบบนี้เลยครับทุกคน ซึ่งที่ผมทำช่องใหม่นะครับก็เพราะว่า ช่องเก่าไม่ดีนะครับไม่ไม่ใช่แต่ว่าที่ที่ผมถ่ายช่องใหม่นะครับไม่ใช่ช่องเก่าไม่ดีนะช่องเก่าอะครับยังดีอยู่แต่ผมก็แค่ เปลี่ยนช่องเองนะครับทุกคน แต่ pkxd ก็ยังทำอยู่ ไม่ใช่ pkxd ตอนจบในช่องkumparTVนะครับทุกคน แต่อันนี้คือ อี พี หนึ่งแบบ อี พี สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับทุกคน อืม ก็ถ้าเกิดว่า ใครยังไม่กดติดตามช่องกุมภาหนึ่งสี่นะครับก็ไปกดติดตามได้เลยนะครับผม จะมีคลิป pkxd ใหม่ล่าสุดทุกคลิปเลยนะครับส่วนช่องkumparTVก็แคสอยู่นะครับทุกคน โอเค เหลืออีกแค่สับปะรด สับปะรดกลางทะเลนะครับทุกคน จะเสร็จแล้วครับทุกคนนี่โอเคก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน โอเค นะครับ แล้วก็ โอเคได้รับเงินสามร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกคน ตอนนี้ผมมีเงินอยู่หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันหกสิบสองนะครับเยอะไหมล่ะ ทุกคนก็น่าจะบอกว่าเยอะนะครับแต่ถ้าว่าเยอะจริงก็ เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ แม่นไหม <laughs> ทุกคนคิดว่าน่าจะแม่นหรือไม่แม่นนี่แหละ ก็ เรานะครับเราจะส่งพิซซ่าไหมอุ้ยไม่เอา เรามาเล่นเกมนี้ไหมอ่ ก่อนอื่นนะครับ เปลี่ยน skill ก่อน เพราะว่า skill นี้นะครับ แค่ยี่สิบเอ็ด แค่ยี่สิบกว่าวิเองก็ถึงละ แต่ของธรรมดาครับก็สามสิบ สามสิบกว่าวิ สี่สิบกว่าวินะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน แต่ความพิเศษของอันนี้นะครับก็คือ ก็คือกระโดดสูงนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้ากระโดดสูงจริงก็เอาชุด สี่ร้อย เพชรนะครับ และก็ เอา สามร้อยสี่สิบ เพชรหรือชุดอวกาศนะครับทุกคน แต่ชุดนี้กระโดดสูงนิดหน่อยเองนะครับ ความพิเศษนะครับก็เพราะกระโดดสูงแบบนี้แล้วก็เร็วนะครับ แต่ระวังอะไรอย่างหนึ่งนะครับทุกคน ระวังตกกันด้วยนะทุกคน <laughs> นะครับ ช่องนี้ก็เหมือนกับคลิปนี้มีสาระแหละ แต่ก็แค่ถ่ายเกม ยี่สิบเจ็ดวิเลยเหรอ โอ้โห เรากากจัง อย่าว่าผมว่ากากนะ เรียกผมมีนามว่ากุมภาชอบเต้น จริงแล้ว แล้วผมชอบเต้นจริงๆหรือเปล่า ก็บอกเลยครับ ชอบเต้นจริงๆเลยนะครับทุกคน โอเค ได้เงินมา หนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคน โอเค มาทำอันนี้ต่อ เราเร่ง speed กันเลยดีกว่า ไม่ใช่เร่ง speed นะ โอ้ยมีคนเก็บ แต่สู้ฉันไม่ได้หรอก เพราะฉันมีนามว่ากุมภาแห่ง speed กุมภาชอบเต้นหรือว่ากุมภาแห่ง speed กันนะ เอาไปเถอะ <laughs> อะครับทุกคน เรา ก็เอานี่ อุ้ยสิบอันแล้ว เฮ้ยทุกคนใกล้จะเช้าแล้วดูสิ เฮ้ย บรรยากาศที่ใกล้จะเช้าดีที่สุดครับ จะเสบตาไหมเนี่ย ไม่เสบหรอกมั้ง นะครับ โอ้ย นะครับทุกคน ก็ pkxd เขาก็มีคลิปให้ดูด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากดูคลิปใน YouTube นะครับ เหมือนกับทุกคนขี้เกียจนะครับ ก็ดูได้นะครับ มีอยู่สองวิธีนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับนะครับทุกคน นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอทำแป๊บนึง ก็ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่า เฮ้ยทำไมได้แต่สี่อันอ่ะ ก็เพราะว่ามันมีอยู่ในต้นไม้ตรงนี้นะครับ ทุกคน ถ้าเกิดว่ามีคนรู้แล้วก็รู้ไปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ก็ไม่ต้องรู้นะครับทุกคน อ๋ออย่าว่าสิ โอเค เสร็จแล้วนะครับทุกคน เอามาก็สิบกว่าวินะครับทุกคน โอเค ได้แล้ว เราก็เอาไปเลยครับ สามร้อยห้าสิบบาท จะเจ็ดพันแล้วอ่ะ โอเค ไป เอาต่อไป อันต่อไป ไปเลยนะครับทุกคน คลิปนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะหกนาทีแล้ว มันก็ยาวไปนิดนึงนะครับ แต่เราจะทำประมาณเมื่อทำอันนี้เสร็จนั่นแหละครับ โอเค เดี๋ยวรอให้เสร็จกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับทุกคน โอเคครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปแรกนะครับก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมไปกดติดตามช่องกุมภาเกมเมอร์ด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เย้เย้